สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยนำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ และช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ค่ะและวันนี้นะคะน้องพลอยก็ได้นำรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มารีวิวให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นรุ่นไหนนั้นไปชมพร้อมๆกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับรถกระบะยอดนิยมนะคะของคนไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพร้อมกับ Isuzu D-Max X Series Spec Cab สองจุดห้า วี จี เอส คันนี้นะคะผลิต สองพันสิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีเดิมทุกตารางนิ้วนะคะ ยังไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น X Series นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คาดที่ฝากระโปรงสีเทาแดงนะคะ ตัดกับตัวรถสีดำให้สวยๆแบบนี้นะคะ จะมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ให้มาเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะสามชั้นให้แบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu พื้นสีดำโลโก้สีแดงนะคะ ให้สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟส่องสว่างด้านหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Super Daylight นะคะ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีชุดแต่งนะคะ มาให้รอบคันเลยนะคะ มาจากโรงงานเป็นของเดิมโรงงานเลยนะคะอ่ะเรามาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะสำหรับล้อนะคะก็จะจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยเช่นเคยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแม็ก TE สามสิบเจ็ด สีทองให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับขนาดขอบยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะคะแม็กแต่งยางสวยก็ต้องมาพร้อมกับขอบยางขอบ สิบแปด นะคะ คัดซีนสวยมากนะคะ จุด smart แต้มสีก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่หัวกระจกมาให้พร้อมนะคะ และสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีโลโก้ Spec Cab นะคะ แจ้งรุ่นอย่างชัดเจนนะคะ เป็นโลโก้ Spec Cab สีแดงให้ที่บานประตู สำหรับมือเปิดนะคะก็เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะแต่เขาจะใส่โครเมียมนะคะมาให้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเพิ่มป้องกันการขีดข่วนให้มากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาแวะชมเม็ดอาร์คพร้อมๆกันค่ะว่าคันนี้จะเม็ดอาร์คจะยังเรียงตัวสวยเหมือนเดิมไหมนะคะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนเลยนะคะ อ่าโอเค เม็ดอาร์คนะคะยังเรียงตัวสวยเหมือนเดิมนะคะทุกจุดทุกตัวนะคะน็อตไม่มีรอยถอดนะคะจุด smart แต้มสียังอยู่ทุกจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเช็คดูได้เลยนะคะ warranty อีกเช่นเคยนะคะว่ารถไม่มีอุบัติเหตุ ชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาชมที่ฝั่งแคปกันต่อนะคะอ่ะแกะให้ดูพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยนะคะดูกันจะๆเลยนะคะเมสอาร์คยังเรียงตัวสวยเหมือนเดิมนะคะยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดทุกตัวนะคะอ่าน็อตนะคะก็เป็นน็อตเดิมนะคะไม่มีรอยถอดนะคะไม่เคยทำการพ่นสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะจุด smart แต้มสีก็ยังอยู่ทุกจุดเลยนะคะโอเคเดี๋ยวให้ดูที่ภายในผ่านๆตากันไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านท้ายกระบะกันค่ะ โอเคเรามาต่อกันที่ด้านท้ายกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max X Series นะคะอย่างแรกเลยก็จะเป็นมีสติกเกอร์คาดให้แบบนี้นะคะเป็นสีเทาแดงนะคะตัดกับตัวรถสีดำให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยนะคะมี พร้อมไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะโลโก้ Isuzu D-Max X Series Ddi VGS นะคะยังอยู่ครบทุกจุดทุกตัวนะคะสำหรับคันนี้นะคะกันชนด้านท้ายก็เจ้าของเดิมเขาจะแต่งมาให้แบบนี้นะคะคันนี้นะคะท่อก็จะเป็นท่อแต่งเป็นสีไทเทเนียมให้แบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะไม่มีกล้องหลังมาให้นะคะแต่จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะทั้งสองจุดด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ออปชันภายในของตัวรถกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับ All New D-Max X Series คันนี้นะคะภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะให้มาเป็นเบาะหนังนะคะอันนี้เจ้าของเดิมเขาก็จะหุ้มมาให้เรียบร้อยนะคะมี สัญลักษณ์ All New D-Max มาให้แบบนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำแดงนะคะเดินตะเข็บได้สีแดงนะคะ สำหรับเบาะหนังก็จะรักษาได้ง่ายทำความสะอาดได้ง่ายนะคะกระจกนะคะก็จะเป็นกระจกปรับพับขึ้นลงไฟฟ้าได้นะคะมีระบบเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกให้ที่ฝั่งคนขับเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ X Series ก็จะมีสีแดงที่บานประตูนะคะให้ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะพร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงให้ตรงกลางแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมี แอร์แบ็กคู่หน้ามาให้พร้อมนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์พร้อมกันนะคะ ว่าคันนี้จะใช้งานไปเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ก็ถือว่ายังใช้งานไม่เยอะนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าเอาใจสายแต่งซิ่งนะคะ แน่นอนนะคะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ มาฟังเสียงของเขากันนะคะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์ปรับ manual นะคะ พวงมาลัยปรับขึ้นลงสูงต่ำได้ เช่นเคยนะคะ เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะคะ นอกจากจะเอาใจสายซิ่ง สายแต่งซิ่งแล้วนะคะ ก็ยังเอาใจแฟนเพจที่ชอบเปิดเพลงนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งเครื่องเสียงนะคะ จัดเต็มแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Light Surround Sound นะคะ ของเขาก็จะมีลำโพงมาให้ แปด จุดด้วยกันนะคะ รองรับเชื่อมต่อ ยู เอส บี AUX นะคะ ให้ความบันเทิงได้อย่างหลากหลายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีช่องต่อไฟนะคะ power outlet สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ หุ้มหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดงให้แบบนี้นะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำแก้วน้ำให้ สอง ช่องด้วยกันนะคะ และมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ เพดานเหนือศีรษะนะคะ ก็จะมีไฟส่องแผนที่ให้ สอง หลอดด้วยกันนะคะ และมีช่องเก็บแว่นตาให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถัดมาที่ฝั่งข้างคนขับบ้างนะคะสำหรับแผงบังแดดนะคะ ฝั่งข้างคนขับเขาก็จะมีกระจกมาให้นะคะ กระจกไว้ส่องนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงมากๆเลยนะคะอ่ะถัดมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีช่องชาร์จไฟ power outlet ให้นะคะ ในรถก็จะมี สองตำแหน่งด้วยกันนะคะ มีที่คอนโซลตรงกลางแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ ชาร์จไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันนะคะ เรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เจ้าของเดิมจะแต่งมานะคะ เพิ่มความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเปิดฝากระโปรงจะได้ไม่หนักนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ดี ดี ไอ VGS Turbo นะคะ ให้มาที่ สองจุดห้า ลิตรนะคะ หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะคะ มาพร้อมเทคโนโลยีเทอร์โบแปรผันนะคะ นั่นก็คือ VGS Turbo นะคะ สภาพเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องพลอยให้ไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะดูแลรักษาไว้ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจุด Smart คิว ซี นะคะ จุดแต้มสีก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมทุกจุดทุกตัวนะคะ Base Arc นะคะ ก็ยังเรียงตัวสวยนะคะ อยู่เดิมครบทุกจุดทุกตัวนะคะ ฉนวนกันความร้อนไม่ขาดไม่ย้วยนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานมีแผ่นมอกมาให้พร้อมนะคะ สติกเกอร์ไม่มีการแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะปิดให้ดูความสวยของเขากันอีกทีนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผลิตปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า นะคะ ราคาการเปิดตัวของเขานะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เราขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์อีกเช่นเคยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ แฟนเพจท่านไหนนะคะ ที่เลือกเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ ท่านจะได้จ่ายค่างวดเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่ารถรุ่นนี้นะคะ จะได้จ่ายค่างวดปีแรกเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อโทรหาน้องพลอยโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หนึ่ง สอง ห้า สี่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะนำมารีวิวให้แฟนเพจได้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาแฟนเพจทุกท่านกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในรีวิวคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ